สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหาสินค้ามาทำนายหน้า TikTok Shop นะครับเพื่อรับค่าแนะนำนะครับ ไปดูกันเลยครับมีขั้นตอนยังไงครับ มาที่ TikTok ของเพื่อนๆนะครับ โดยที่ TikTok ของเพื่อนๆได้มีการเชื่อมตะกร้าสินค้าแล้วนะครับ ตะกร้านี้นะครับ กดเข้ามาที่ตะกร้าได้เลยครับ หลังจากนั้นกดเข้าสู่ครับ เลือกตลาดสินค้าครับ เลือกกองครับ ผมจะเลือกสินค้าที่มีค่าในหน้ามากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือกมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กดดูผลลัพธ์ด้านล่างครับ หลังจากนั้นเลือกสินค้าที่เพื่อนๆต้องการนำมาทำในหน้า TikTok ได้เลยครับ คำว่ารับ สามสิบจุดเจ็ดห้า รับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นค่าในหน้าหลังจากที่เราขายสินค้านะครับ เราจะได้รับนะครับ ถ้าผมเลือกสินค้าตัวนี้เป็นน้ำพุโซลาร์เซลล์ผมก็กดเข้ามาที่สินค้าครับ กดเพิ่มได้เลยครับ สินค้าก็จะมาอยู่ในตะกร้า TikTok ของเพื่อนๆนะครับ กดย้อนกลับมาครับ กดมาที่ตะกร้านะครับ เห็นไหมครับ สินค้าก็จะเข้ามาอยู่ที่ตะกร้า สินค้าของเพื่อนๆนะครับ เมื่อลูกค้ามีการสั่งซื้อในตะกร้า สินค้าของเราเพื่อนๆก็จะได้ค่าแนะนำในการทำในหน้า TikTok Shop นะครับ